ครับ ก็มีวัตถุประสงค์อยู่สองประการนะครับ วัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อจะสร้างนักกีฬาเปตองนี้สู่ความเป็นเลิศ ก็คือหวังที่จะได้เป็น แชมป์นานาชาติ เช่นแชมป์โลกหรือแชมป์ซีเกมนะครับ แต่ถ้ามีอยู่ในโอลิมปิกเราก็หวังที่จะเป็นแชมป์โอลิมปิก อีกประการหนึ่งก็เพื่อสังคม เนื่องจากว่า เรามีความตั้งใจที่จะใช้มูลนิธินี้ในการ สร้างนักกีฬาให้โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยนะครับให้เขามีโอกาสเข้าถึงกีฬา เราอาจจะรับเด็กด้อยโอกาสเนี่ยมาแล้วก็มาพัฒนาให้เขาเล่นกีฬาเปตองส่งเสริมให้เขาเป็นทีมชาติในอนาคต แล้วก็ให้ชุมชนที่อยู่โดยรอบข้าง หรือแม้กระทั่งสังคมที่อื่นที่อยากจะมาใช้สนามกีฬาของเราเพื่อการออกกำลังกายเนี่ยก็มีความยินดีอย่างมากนะครับ
อ่าท่านเลขาครับ เป้าหมายของ นักกีฬาเปตองทีมชาติไทยเนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยวางแผนไว้ยังไงบ้างว่า หลังจากนี้จะเก็บตัวยังไงแล้วเป้าหมายยังไงบ้าง
คือตอนนี้นะครับเราก็รอว่านานาชาติเขาพร้อมไหมเพราะประเทศไทยเนี่ยพร้อมมาแล้วเพราะเราไม่มีเรื่องโควิดที่เกิดที่ในประเทศไทยเพราะนั้นถ้าเกิดนานาชาติเขาจะจัดแข่งขันเนี่ยเราพร้อมที่จะไปหรือเราพร้อมที่จะจัด อย่างยกตัวอย่างว่า เดือนปีสองหนึ่งเนี่ยครับเราจะจัดเปตองชิงแชมป์โลก ทีมหญิงกับทีมเยาวชนที่จังหวัดอยุธยานะครับเดือนพฤศจิกายนแล้วก็วางแผนไว้แล้วแล้วก็เตรียมไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าจังหวัดอยุธยาเนี่ยเป็นจังหวัดประวัติศาสตร์เพราะนั้นพวกนานาชาติพอเราบอกไปว่าเราจะจัดที่อยุธยานะครับโอ้ทุกคนอยากจะมาเพราะเรา เพราะฉะนั้นแต่ปัญหาเรื่องนี้นะเราก็รออยู่ว่า เขามาได้ไหมถ้าเขามาไม่ได้เราก็ต้องรอเขานะฮะจริงๆแล้วถ้าจะจัดให้มัน ง่ายๆแล้วไม่เปลืองค่าใช้จ่ายนะ เราจัดที่นี่ได้อย่างสบายแต่เราเพื่อให้เกียรติทางอยุธยาเขาแล้วเพื่อแล้วเขามีว่าทางผู้ใหญ่ทางอยุธยาเนี่ยเขาให้การสนับสนุนเพราะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติเขาก่อนอย่างที่เนี่ยเราจะจัดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเรามีพร้อมนะฮะเพราะนั้นทางเป้าหมายเราคือว่าเราเนี่ยพร้อมที่ทั้ง นักกีฬาทีมชาติไทยเราจะมาฝึกฝนที่นี่ซ้อมที่นี่ตามโอกาสที่สมควร แล้วเราก็จะพยายามส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่ว่าเราต้องทำเพื่อ ส่วนรวมและประเทศชาติไม่ใช่คิดว่าเราต้องได้เงินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องการจัดการแข่งขันเนี่ยนักกีฬาจะต้องมีสปิริตด้วยและถ้ามาที่นี่เราจะดูแลเขาอย่างดีเหมือนลูกและเด็กพวกนี้ นักกีฬาทีมชาติของเราแต่ละคนเนี่ยมีมารยาทงดงามแล้วสุภาพ ทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยแต่งตัวลงไปในสนามเมื่อไหร่เนี่ยมันจะดูว่าดีมากแล้วไปให้ให้ทุกเขาประกาศเลยว่าในโลกนี้นะขอให้ดูอย่างประเทศไทยซึ่งเราภูมิใจมาก แล้วแล้วแล้วทุกครั้งอีเวนท์ที่เราจะจัดนะฮะถ้าเราจัดกี่ครั้งกี่ครั้งเขาบอกถ้าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพได้นี่โอ้เขาจะดีใจมากเพราะว่าอะไร ทุกยุโรปเขาไม่เหมือนเราครับเขาไม่ไม่ support เหมือนเราอันไหนอันไหนที่เขา เขาจัดได้ก็ถึงจะจัดแต่เราเนี่ยยากๆเราก็ยินดีช่วยเหลือของมูลนิธิไอ้เปตองโลกนะครับ เพราะนั้นเราก็พร้อมทุกอย่าง
โชคนะ ท่านนายกครับสถานที่แห่งนี้จะมีโอกาสพัฒนาช่วยเหลือชุมชน มากน้อยแค่ไหนและจะจะดึงอดีตทีมชาติมาเป็นโค้ช ถาวรณที่นี่ยังไงบ้าง
ครับก็คือตอนที่ผมเรียนก็คือตั้งใจจะเป็น สถานที่ที่เรียกว่าเปตอง Academy นะครับคือเราอาจจะเอาเด็กตั้งแต่อายุน้อยๆ เจ็ดแปด ขวบเนี่ยมา พัฒนา ให้เป็นนักกีฬาเปตอง โดยเขาอาจจะคัดเลือกนักกีฬาเปตองทั่วประเทศที่มีฝีมือดีและรับเข้ามาพัฒนาต่อนะครับโดยเราก็จะอาศัยโค้ชที่เป็นนักกีฬาอดีตนักกีฬาทีมชาติเราก็มีโค้ชที่เราเคย ใช้ที่เราไป ส่งไปปฏิบัติงานที่ต่างประเทศก็หลายคนนะครับที่พร้อมจะมาช่วยงานของมูลนิธินะครับ อันนี้เราก็จะส่งเสริมเด็กเพื่อที่จะต่อไปก็จะเป็น คนรุ่นใหม่ที่จะไปแทนทีมชาติในปัจจุบัน รวมทั้งชุมชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยผมก็ได้เรียนกับผู้อำนวยการโรงเรียนที่มาร่วมงานแล้วบอกว่าถ้ามีกีฬาของนักเรียนเนี่ยก็สามารถมาจัดที่นี่ได้ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านมีแผนอยู่แล้วที่จะให้นักเรียนเนี่ยมาใช้สถานที่แห่งนี้เนี่ยมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาหรือจัดกีฬานักเรียนนะครับซึ่งเรามีโรงเรียนอยู่รอบๆนี้อยู่หลายโรงเรียนชุมชนเนี่ยผมก็ได้เรียนเชิญทางประธานนิติ ชุมชนเนี่ยบอกว่าให้สามารถใช้สถานที่นี้เพื่อออกกำลังกายซึ่งความจริงก่อนสนามแห่งนี้จะเสร็จเนี่ยก็เริ่มมีชุมชนมาเดินออกกำลังกายวิ่ง จ็อกกิ้งอะไรก็ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยคงจะใช้ประโยชน์เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อพัฒนานักกีฬาเปตองทั้งสองอย่างพร้อมๆกันครับ
โอเคขอบคุณมากครับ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 
ขอบคุณครับ